โอเค Tapu Fini ครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวช่วยๆกันแนะนำเลยแล้วกัน Tapu Fini ตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้เป็นธาตุน้ำนะครับ Fairy กับน้ำธาตุนี้ถือว่าดีไหมฮะ แบบนึงนะครับขอเอาอันนี้ลงก่อนเราไม่รู้ว่าต้องติดอะไรนะฮะ ตัวนี้เป็นสายแนวไหนครับ
เลฮิเละนี่เขาเป็นสายค่อนข้างอึดอยู่แล้วครับเป็นสาย
เป็นโอ้เป็นตัวเดียว <laughs> เป็นตัวเดียวที่เล่นอึดเลยหรือเปล่าเนี่ย
ครับเพราะว่าเขาตีไม่ค่อยแรงมากแต่ว่าเขาอึดมากของเลฮิเละนะครับ
Misty Surge ทำอะไรได้ครับ
ที่ search นะครับ
ability ของมันเปิด Misty Terrain
ใช่ครับมาไอ terrain อันเนี้ยจะแตกต่างจาก3 terrain ที่ผ่านมาตรงที่ว่า ไม่ได้บวก damage ธาตุอะไรก็ตาม
ไม่ได้บวก damage
แต่ลด damage พลังโจมตีของธาตุมังกร
ลดมังกรโอเค
และก็ไม่ติดสถานะผิดปกติ
ไม่ติดสถานะไม่ติดพิษติดหลับติด
พวกไฟอะไรพวกนี้ก็ไม่ติด
อ๋อไม่ติดทุกอย่างเลย
ครับ
นะครับ โอ้ก็ดีเหมือนกันนะเหมือนเปิด safeguard ประมาณนั้นเลยสิ
ประมาณนะครับอยู่ในตัวนี้เหมือนเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด
เหมือนเปิด safeguard เลยนะโอเค
damage จากธาตุมังกรเบาลงด้วย
ลด damage จากธาตุมังกร
ครับ
โอเคอันนี้เป็นวิธีการใช้ terrain ที่ต่างจาก terrain อื่นๆนะครับสำหรับทาปูเจ้าเลฮิเละคือตัวนี้นะครับ Tapu Fini เรียก Tapu Fini แล้วกันเรียกง่ายๆนะฮะ ขอไปดู stat มันนิดนึงครับ อย่างที่บอกเลยมัน130มันไปลงที่ Special Defense และ Defense ก็เยอะนะครับ
ครับ
เลือด70ก็ไม่มากไม่น้อยแล้วกันสำหรับวันนี้ถือว่าถึกเวทมากมาก มากๆเลย นะครับเดี๋ยวไปดูที่ Nugget Bit ว่าเขาแนะนำมาเป็นยังไง Tapu Fini
ก็คง252เลือด252 Special Attack
อันนี้เขาแนะนำมาเป็นเลือด252กับ Special Attack 252 เอ๊ะทำไมไม่อัพ เป็นลง Defense ล่ะครับ
ก็อันนี้ก็เป็น มันเขียนว่า random meta เกียรติก็คงก็ เป็นอันนี้เป็นการที่ทำออกมาก่อนโดยที่ไม่ได้สนใจว่าอะไรมากมายว่าควรจะลงแบบไหนแต่นี่คือลง status ที่มันน่าจะมีผล
งั้นขอคำแนะนำจากทางแอดไวแล้วกันว่าถ้าเป็นเราเราจะลงอะไรฮะเราจะเลือดอย่างนี้ไหม
คิดว่าน่าจะเลือดตันอยู่ดีครับเพราะว่าน่าจะเอามาเล่นสายถึก
เลือดตันนะครับ โอเค
ส่วน Special Attack เนี่ยต้องดูว่าเราจะเอาไปคิวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
แล้ว
คือปกติ
จะลง
เท่าที่ผมเจอตัวนี้มาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะติด Calm Mind กัน
คลามไมล์ ไว้เพิ่ม stat
เพิ่ม Special Attack อีกทีหนึ่งก็เลยคิดว่า
Special Attack
Special Attack ไม่ต้องลงเยอะก็ได้ท่านั้น โดยที่ Special Attack มันก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะประมาณ 95 มั้ง ใช่ 95
Special Attack ก็ใส่เป็นเอ่ยๆไว้แล้วกันเรายังไม่นี่แล้วกันนะแล้ว Special Defense นะครับถ้าอย่างนั้นเขาจะลงไหมฮะถ้ามันถึกแบบนี้
ก็
มันจะแล้วแต่ทีมนะอันนี้ผมเข้าใจ
ใช่ครับแล้วแต่ทีมอีกทีหนึ่งเพราะว่า ทีมเราต้องดูว่าทีมเราแพ้ธาตุที่ Tapu Fini แพ้เนี่ยแค่ไหนหรือเปล่าแต่กรณีที่แบบมันแพ้เยอะมากๆเนี่ยแล้วก็เราก็อาจจะต้องลงมาเพื่อต้านตรงนี้อีก กรณีที่มันไม่แพ้เยอะก็อาจจะไม่ต้องลงมา
งั้นผมเขียนว่าแล้วแต่ทีมแล้วกันผมจะขีดทีมเอาไว้นะครับแต่เลือดเนี่ยลง252ไว้น่าจะคุ้มใช่ไหม น่าจะคุ้มนะครับในนี้แนะนำ item เป็นไม่ได้บอกเหมือนกันอ่ะแอดไว้จะแนะนำเป็น item อะไรครับถ้าเล่นสมมุติว่าเล่นสมมุติเล่นเป็นถึกอะ
ก็ leftover ไม่ก็ Sitrus Berry ฮะ
Leftover กับ Sitrus Berry นะครับก็เป็น item ของสายถึกตามปกติใช่ไหม Sitrus Berry นะเขียนว่า Sitrus อย่างเดียวก็แล้วกัน โอเคmove เป็น Hydro Pump กับ Moonblast ก็เป็นหลักๆเลยไหมเราใช้อย่างอื่นไหมฮะหรือว่า Hydro Pump คุ้มสุด
น่าจะเห็น Scald มากกว่า Hydro Pump เพราะ
Scald อ๋อ
ว่าเราเป็นสายถึก
ถ้าเราเป็นสายถึกเราอ๋องั้นผมขอใส่เน้นไปที่ Scald เลย Scald จะทำให้ติด burn ได้แต่ว่าทีเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราครอง terrain อยู่ Scald ก็จะไม่ติด burn ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาอยู่บนพื้น
ใช่ครับอันนี้ต้องระมัดระวังการใช้ terrain อีกที
อืม
ส่วนใหญ่แล้ว Tapu Fini จะไม่ได้สนใจ terrain เป็นหลักเพราะว่าการสถานปกติเราใช้ Safeguard ก็ได้ ซึ่งมันน่าจะดีกว่าด้วยเพราะว่า Safeguard
มัน
มันกดแล้วมันทับกับ terrain นะ
เออ
ส่วนใหญ่ผมว่า Tapu Fini เนี่ยจะใช้เพื่อลงมาเพื่อลบ terrain อีกฝั่งมากกว่า
อ๋อไม่ได้เน้นว่าลงมาแล้วแบบเราจะใช้ประโยชน์จากมันแต่อย่างน้อยขอทับคนอื่นทิ้งใช่ไหม
ครับผม
หรือไม่ก็ถ้าเจอฮาริเตยาม่าหรือทีมทิกรูม
ฮาริเทยาม่าหรือทีมทิกลู
ไฮไดยาม่าส่วนใหญ่เขาจะถือ
เขา
Flame Orb
ถือ Flame Orb ครับ ถ้าเราสวิตช์ เจ้าเนี้ยลงมา
เอ้ยถ้ามันติด burn แล้วอ่ะ
มันไม่ติดครับ ถ้าสวิตช์ลงมา
อ๋อแต่ถ้ามัน burn อยู่แล้วอ่ะ
ถ้าสวิตช์ลงมาก่อนที่มันจะ
แต่มัน burn อยู่แล้วก็ไม่มีผลไง
ไม่มีผลนะอ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ
อ๋อสวิตช์ลงมาก่อนที่เขาจะติด burn
ครับ
เพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีเขาก็จะเงิบ
ครับ ลูกแก้วก็จะไม่ทำงานนะ
ลูกแก้วจะไม่ทำงานอ๋อเป็นวิธีการใช้
ครับ
อย่างนี้ฮาริเทยาม่าเยอะไหมครับ
ก็ มีพอสมควรนะเพราะ format นี้แต่ละตัวค่อนข้างช้า
พอสมควร
สามารถไปเล่น Trick Room ได้เยอะ
เล่น Trick Room ได้เยอะฮาริเทยาม่าจะเป็นสายต่อสู้ที่เลือดเยอะมหาศาลแล้วก็จะช้าพลังโจมตีก็จะ สูงอยู่เหมือนกันนะครับอ๋อก็คือฟีนี่เนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวในทาปุที่มาเล่นสายถึกแล้วสามารถใช้ terrain ไปทับได้ด้วย ทับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจนะฮะ
เราลืม nature หรือเปล่า
เราลืม nature nature เราต้องอะไรฮะ
น่าจะเป็นโบไม่ก็ Calm นะผมว่าถ้าเล่นสายถึก
สายถึกคือโบกับคามนะครับ โบกับคาม ประโยชน์อีกอย่างคุณแชมป์บอกว่าใช้ Swagger ใส่เพื่อนแล้วเพื่อนไม่มึน
ใช่ครับ เพราะว่ามันอยู่ใน terrain นะ
เพิ่มพลังโจมตี
ก็ใช้เหมือน Safeguard นั่นแหละ
เหมือน Safeguard
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องกด Safeguard
คือมันยังไงก็อย่างที่เข้าใจกันอยู่แล้ว คือ terrain เนี่ยมันเหมือน terrain Safeguard
Terrain Safeguard นะครับให้คิดอย่างนี้ดีกว่าจะง่ายเลยเพราะ Safeguard เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็พยายามอย่าใช้ท่ามังกรใน field นี้เพราะ damage มันจะเบาประมาณนี้ครับ
เบา คือฝ่ายเราอ่ะอย่าใช้มังกรนะครับฝ่ายเขาอยากใช้เรื่องของมัน โอเคตัวนี้รู้สึกเล่น ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถ้าอีกอันนึงในนี้เขาเห็นใส่มาว่า Ice Beam Ice Beam format นี้มีผลเยอะไหมครับ
ก็
สำคัญไหม
Ice Beam format นี้ก็ไว้คิวสองตัวใหญ่ๆ ก็คือมังกรที่มักจะมีทุก format ก็คือโบมันด้ากับกาเบรียส
โบมันด้ากาเบียโบมันด้ามีอีกแล้วเหรอ format นี้
มีครับ
มันไม่เคยโดน nerf เลยตัวเนี้ย เออ
คือถ้ามันไม่ได้ Mega เนี่ยผมว่ามันก็โดน nerf พอสมควรแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีตลอดฮะกาเบรียสก็มีมาตลอด
อ๋อ ยิงทีเดียวก็ตายเลยใช่ไหมน่าจะตายเลยแหละเพราะว่า
ผมว่า Ice Beam มันไม่ควรใส่เท่าไหร่นะสำหรับโปเกมอนที่มีธาตุที่ชนะมังกรมีธาตุที่มันชนะมังกรอยู่แล้วอ่ะ
เหรอ อ๋อมันมี Moonblast อยู่แล้วนี่หว่า
มันไม่ควรจะใส่แล้วอ่ะ
ใช่ป่ะ อ๋อ
แต่ Ice Beam นี่คือ
แล้วจะไปตีตัวอะไรอีกวะ
บางที Moonblast นี่คืออาจจะไม่ตายก็ได้เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ลง Special Attack ต่ำเพื่อจะฆ่ามังกรโดยเฉพาะ
อ๋อในกรณีที่ ถ้า Special Attack ไม่เยอะใส่ไอซ์แล้วแบบสมมติว่าอยากฆ่าโบมันด้าก็คือใส่ Ice Beam
ครับแต่ ก็ไม่ได้แนะนำให้ใส่ Ice Beam เท่าไหร่
ไปใส่อะไรมันมีท่าอะไรให้ติด
ส่วนไหนก็เป็นท่า support นะ ส่วนไหนที่เจอก็ง่ายๆเลย Scald Moonblast Calm Mind
Scald Moonblast Calm Mind ผมใส่เป็น
Protect
Calm Mind ดีกว่านะครับ
move ที่สองนี่ เน้นเป็น move support หน่อยน่าจะดีกว่านะฮะ
Calm Mind นะอันนี้ผมใส่เป็น Calm Mind ไปแล้วกันพอดูแล้วน่าสนใจพอไปเพิ่ม speed เพิ่ม attack ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับAqua Ring ไม่
อีกท่าหนึ่งที่เห็น
จะใช้แล้วโอ้ Muddy Water
บ่อยๆคืออีกท่าที่เห็นบ่อยๆคือ Muddy Water ผมลืมไปเลย
ใช่ Muddy Water มันมีโอกาสที่จะลดความแม่นยำของศัตรูได้นะครับน่าจะเป็นท่าที่คุ้มอยู่
แล้วก็โดนแล้วก็ตีได้สองตัวตีได้
ตีได้ 2ตัวตีฝ่ายตรงข้าม2ตัวไม่โดนฝ่ายเราเลยนะ
ไม่โดนฝ่ายเราด้วยนะครับไม่เหมือน Surf
ข้อเสียอย่างเดียวของมันก็คือความแม่นมันอยู่ที่85
ไม่ค่อยโดนนะ
จริงๆ85มันเยอะนะแต่ใช้แล้ว miss บ่อยก็มีโอ้มี Heal Powder heal เพื่อน
มี Heal Pulse ด้วยแต่ว่า ไม่ค่อย
ได้ใช่ไหม
ไม่ยังไม่ค่อยเห็นนะ
ขอดู speed มันหน่อย85ก็ไม่น้อยนะครับ เนอะเท่านิโดคิงนะรู้สึก เนอะใกล้ๆกัน
ใช่ครับเท่านี้โดคิงครับ
เท่านิโดคิงนะประมาณ85ก็ถือว่า speed ไม่น้อยนะครับแต่ว่าเอ้ยมันเอาไปเล่น Trick Room ไหมตัวเนี้ยหรือไม่เล่น
ไอตัวนี้เหรอ
ใน Trick Room ก็ได้นอก
เออ
Trick Room ก็ได้
ครับ
มันแล้วแต่อยู่ใน speed tier ค่อนข้างอยู่กลางๆหน่อย
อ๋อกลางๆ
และทีแรกส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้ลง speed กันอยู่แล้วมันเน้น
ไม่ค่อยลง speed นะ อ๋อแต่ถ้าจะเล่นแบบทำมาเพื่อเล่นเล่น Trick Room เลยก็ต้อง EV speed 0ไปเลยถ้างั้นอ่ะใช่ไหม
ก็ผมไม่แนะนำให้เล่น Trick Room นะ
แต่ไม่แนะนำเล่น Trick Room เลยนะโอเค
ไม่แนะนำ ถ้าแนะนำ Trick Room ผมว่า บูรูอะเหมาะสมที่สุดอะ
บูรูเหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับธาตุที่มันแพ้เนี่ยแพ้3ธาตุนะครับแพ้ ไฟฟ้าพืชแล้วก็พิษซึ่งไฟฟ้า <laughs> กับพืชเนี่ยดัน format นี้มีโคโค่กับบูรู
กับโบลูมันเลยหนักหน่อย
มันก็เลยอาจจะหนักนิดหนึ่งนะครับ แปลกนะปกติไฟฟ้านี่จะไม่ได้เยอะมากว่าถ้าเมื่อก่อน หรือว่ามีมาเรื่อย
ก็มีเรื่อยๆนะแต่
ๆไม่ถึงกับว่าสแปมเยอะขนาดนั้นแต่ก็ไม่ถึงกับไม่มีอ่ะมันก็ กลางๆนะสำหรับไฟฟ้าแต่อันเนี้ยเหมือนกับจะเจอเยอะหน่อยใช่ไหมแล้วก็พิษแพ้3ธาตุนะครับแพ้3ธาตุแต่เป็นธาตุที่อาจจะเจอบ่อยใน format นี้นะครับก็อาจจะต้องระวังไว้บ้าง นะครับแต่ตัวนี้ไม่กลัวไปโตเบตันหรอ
กลัวครับเหมือนกัน
กลัวเหมือนกันนะกลัวเหมือนกัน
ครับ
อ๋อเพราะมันมีพิษนี่หว่าอ๋อใช่ผมเห็นมันกัน Dark ไงเบโตเบตัน Dark มันไม่ได้เอามาโจมตีอยู่แล้วมันเอาไว้กัน
มันมีพิษ
มันเอาไว้กันเนาะ โอเคเป็นทาปูที่คร่าวๆแล้วคือนำมาถึกนะครับมันทาปูตัวเดียวเลยที่ถึกที่เป็นสายถึก นะฮะ แนะนำก็ตามนี้นะครับเลือด 252นะครับเลือด252นี่น่าจะเป็น ทั่วไปอยู่แล้วที่ควรจะนะครับควรจะอัพ นะฮะส่วน Special Attack กับ Special Defense เนี่ยเราจะลงสายไหนซึ่งเราแนะนำเป็นสายถึกนะครับแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับทีมของคุณด้วยนะครับแต่ถ้าทั่วไปแล้วถ้าจะเล่นถึกก็ลงเป็น Special Defense หรือ Defense ก็แล้วแต่นะครับอันนี้คุณเลือกเองว่ามันเข้ากับคุณแค่ไหนถ้าไม้ตายที่แนะนำคือ Scald นะครับแต่อย่าลืมว่า field ของเรามันเป็น field ที่กันสถานะผิดปกตินะครับต้องใช้ถูกจังหวะด้วยนะครับหรือว่า อันนี้จริงๆมันอยู่กับประสบการณ์เยอะด้วยนะว่าเราจะใช้ตอนไหนอันนี้ต้องเพื่อนๆต้องไปเล่นกันให้เยอะๆนะครับแล้วจะรู้เอง Moonblast นะครับ Calm Mind กับ Muddy Water นะครับนิสัยก็เป็นโบกับ Calm ที่แนะนำนะครับเดี๋ยวขอคำแนะนำจากทั้งสองคนนะครับว่าคร่าวๆตัวนี้ทำอะไรได้บ้างแล้ว ก็วิธีเล่นมันประมาณไหนนะครับมาแอททาโร่ก่อนเลยฮะ
ก็หลักๆก็คือเอามายืนยื้อครับ
เอามายืนยื้อ
ยืนยื้อ ไม่ใช่สาย support
ไม่ใช่สาย support
แต่ถ้า support ก็คือ Swagger ให้เพื่อนร่วมทีม
Swagger ให้เพื่อนร่วมทีม
ฮิวเพาส์
Heal Pulse อะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าแนะนำผมว่า
ฮิวเพา
ตัวสาย support เนี่ยไปใช้ตัวอื่นน่าจะคุ้มกว่าเอาตัวเนี้ยเอามายืนแล้วคอยตอดอะเหมาะสมกว่าเพราะว่า
ยืนแล้วคอยต่อนะครับ
เลฮิเลเนี่ย speed เขาไม่ได้เยอะบางทีตัวอะสมมุติเราเล่นกราเบสอย่างเงี้ยเราต้องการที่จะตีให้แรงแต่ว่าเราตีไปก่อนเราก่อนที่ Swagger มันจะออกเพราะเลฮิเล speed เขาช้ากว่าประมาณเนี้ย
มัน Swagger ได้ช้ากว่าที่จะตี
ช้ากว่าที่เราตีไปก่อนประมาณนั้นแหละครับคร่าวๆ
ก็คือยืนอ่ะมีเพิ่มเติมไหมฮะแอดไวครับ
ก็ ที่ผมจะแนะนำก็เหมือนของแอตทาโร่ฮะก็ไม่ควรนำมา sup มากควรจะมาอยู่บน field แล้วก็ตอดด้วย Scald ส่วน
หน้าที่ของมันคือตอดเลยนะแบบเนี้ย
ผมว่าคืออีกอย่างคือ Scald คือ terrain เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดนะมันอยู่แค่5 turn
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเราเอาลงมายื้อเนี่ย Misty Terrain มันก็น่าจะหมดไปก่อนที่เราจะได้ใช้ Scald แล้วล่ะ
อ๋อครับ
มันก็น่าจะได้ burn อยู่ดี นั่นแหละครับ
โอเค
ง่ายๆเอาเป็นตัวยืนดีกว่า
เป็นตัวยืนนั่นเองนะครับตอดสำคัญการตอดของเจ้าตัวนี้คือสำคัญนะครับแล้วก็เอามาลบ
ครับ
field ด้วย
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับทุก terrain นี่มันก็หักล้างกันอยู่แล้วอะ
หักล้างกันอยู่แล้วนะโอเค
ครับประมาณแล้วครับ
โอเคแล้วก็อย่าลืมว่า terrain นี้ให้จำเป็นว่าเป็น terrain ของการ safeguard นะครับ
ครับ
โอเค
ประมาณนั้นนะครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเรา4ตัวก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเรามี เรามีทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมมาดูกันทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ จะเป็น stream ใหญ่สุดท้ายก่อน ของสิ้นของปีนี้แล้วแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปดูกันในงานวันอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็ทาปู4ตัวแล้วถ้าโอกาสหน้าเราอีกทีก็ขอจะเป็น Ultra Beast แล้วกันเนอะ
ครับผม
ตัวที่เห็นบ่อยๆก็คือคาเลสทีล่าใช่ไหม คาเลสทีล่าคาตาน่าเจอบ่อยป่ะครับ
บ่อยครับ
หลังๆนี่เจอเยอะฮะ
บ่อยเหมือนกัน คาตาน่าคาเลสทีล่าแล้วอะไรอีกวะ
สองตัวนี่แหละครับบ่อยที่สุดละ
สองตัวนี้บ่อยสุดนะ
สองตัวนี้เยอะที่สุด
ผมเห็นใน VGC เขาเล่นกันเยอะมากเลยคาเลสทีล่าแทบจะทุกตัวเลยนะฮะ
ก็
กัสลอดไม่มี <laughs> นะครับโอเค 4 ตัวนี้นะครับสำหรับ Pokemon Academy เดี๋ยวผมจะไปลงย้อนหลังแล้วก็จะทำภาพสรุปลงไว้ในกลุ่มให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทุ่มหนึ่ง หรือว่าทุ่มกว่าๆนะครับ เดี๋ยวมีทัวร์นาเมนต์ Alola Only จะเป็นการฉาย battle ครั้งแรกเลยแหละนะครับสำหรับภาคนี้ของผมนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ ไปรอดูในเพจหรือในกลุ่มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ Pokemon Academy นะครับ ขอบคุณแอดทาโร่นะครับอ่ะจะให้เห็นทั้งสองคนยังไงดีแอดทาโร่นะครับ แล้วก็แอดไวท์นะครับ ก็เป็นผู้เล่นที่เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราจะไปเล่นด้วย เป็นคาฮูน่าในงานนะครับ
ใช่ฮะ
เป็นคาฮูน่าในงาน แล้วก็ เป็นคนที่ไปเล่น ในระดับ World Cup มานะครับ มาให้คำแนะนำในวันนี้นะฮะ
เสื้อ
นี่เป็นเสื้อ World Cup ไหนโชว์หน่อยฮะ เห็นไหม
เห็นไหมว่าต้องโชว์ยังไงมันถึงจะเห็น
เสื้อจาก World Cup ไปไหนมานะซันฟานเหรอ
ซันฟานครับ
ซันฟานนะ
ก็แบบ
โอเค ปีนี้มัน
ปีนี้ World นะปีนี้ World จากที่ไหนนะ
อ่า
ฟิลาเดลเฟียมั้ง
ใช่
ฟิลาเดลเฟียโอเค
ใช่ถ้าจะไม่ผิดเลย
โอเค ไว้ติดตามแล้วกันเนาะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามทัวร์นาเมนต์ต่อวันนี้ Tapu Fini ก็จบไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับรายการนี้ ไปติดตามต่อที่เป็นคอนเทนต์แบบภาพในกลุ่มแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมีใส่ลิงก์ย้อนหลังให้นะครับ ก็จากไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายหน่อยฮะ เจอกันครับ